โหเพื่อนเมื่อกี้ผมคลิปตัดโหเพื่อนผมโคตรเสียดายเลยเพื่อนคลิปไม่ต่อเนื่อง เนี่ยเพื่อนตอนนี้ผมอยู่ที่หน้าผาเพื่อนเมื่อกี้คลิปมันตัดไงเพื่อน โอเคเพื่อน เนี่ย เมื่อกี้คลิปตัดไปได้ไงผมโคตรงงเลยว่ะ โอเคเพื่อนแม่งไม่ต่อเนื่องเลยเนี่ยล้อไปเพื่อนโอ้โหเสียดายมากเลย เนี่ยล้อไปเพื่อนเนี่ย โอ้โหเมื่อกี้คลิปตัดมือผมไปโดนอะไรวะ โอเคเพื่อนเนี่ย เมื่อกี้ผมขึ้นมาไงเนี่ยผมขึ้นมาแม่งคลิปตัดเพื่อน โอ้โหโคตรเสียดายเลยว่ะ แม่งสุดๆไปเลย ไม่น่าเลยเพื่อน คลิปตัดเมื่อกี้มือไปโดนอะไรวะเดี๋ยวแป๊บนึงนะ เดี๋ยวล้อก่อน เดี๋ยวแป๊บนึงเพื่อน ผมประมาทไม่ได้เลยเพื่อนนะ เนี่ยล้อไปเนี่ย เนี่ยล้อไปเพื่อน เนี่ยล้อไปเนี่ย เนี่ยล้อมาเพื่อน เนี่ย ล้อมาเพื่อน เนี่ย เดี๋ยวแป๊บนึงนะ โอเคครับ ล้อไปเพื่อน รักจริงเพื่อนเห็นไหมเห็นไหมเพื่อน เห็นไหมเพื่อน เนี่ยล้อไปเนี่ย คนอยู่ข้างล่างเพียบเลย เนี่ย โอเคนะครับเพื่อนโอ้โหเมื่อกี้คลิปตัดสุดๆไปเลย เนี่ยตอนนี้ผมปีนหน้าผาขึ้นมาจากชั้น3เพื่อน เนี่ยล้อไปเนี่ย ล้อไปเพื่อนเนี่ย เนี่ยล้อไป ล้อไป ผมจะไม่เกาะสายยางนะผมเกาะก้อนหินแล้วนะเพื่อนนะ ผมจะสลับมือแล้ว ผมจะเกาะก้อนหินแล้วเพื่อน เนี่ยเพื่อน โอเคนะเพื่อนนะ นี่ไง ล้อมา เพื่อน นี่ล้อมานี่ เนี่ยล้อมานี่ ล้อไปเพื่อน มาครับ ล้อมาเพื่อน กลัวอะไรโจ้ยูเปอร์มีเพื่อนตามมาด้วย ผมจะกลัวอะไรเพื่อน นี่ไง โอ้โหเมื่อกี้คลิปตัด โคตรเสียดายเลยเนี่ยเพื่อนตอนนี้ผมอยู่ที่หน้าผา ขึ้นบนหน้าผาชั้น3มาแล้วนะครับ เนี่ย โอเคนะเพื่อนนะ จัดให้ครับสี่ด่าน waterfall เพื่อน เนี่ยเพื่อน ผมมาซูมให้ดูเพื่อนข้างล่าง เนี่ยเพื่อน เพื่อน โอเคนะเพื่อนนะ โอเคนะแป๊บนึงนะ โอเคเพื่อน เนี่ย ผมเจอเพื่อนอยู่ข้างบนเอ้ยผมเจอเพื่อนอยู่ข้างล่างเพียบเลย โอเคครับสวัสดีครับ มาครับมาครับ โอเคครับขึ้นมาครับ โอเคครับโคตรสวยเลยเพื่อน โหสุดๆไปเลย ชันเถน waterfall เพื่อน ตอนนี้เพื่อนอยู่ชั้น3เพื่อนผมหมุนรอบตัวเลยเพื่อน หมุนรอบตัวเพื่อนหน้าผาเพื่อน เห็นไหมหน้าผาเพื่อน หน้าผาโคตรสวยป่ะ หน้าผาเพื่อน โอ้ หน้าผาเพื่อน โอเค ตอนนี้โจ้ยูเปอร์ยืนอยู่ที่ หน้าผา ข้างบน ชั้น3ครับผมชันเถน waterfall ขอบคุณมากครับตามโจ้มาทุกก้าวเลยเพื่อนรักจริงเพื่อน โอเคครับจัดให้ครับชันเถน waterfall โอเคครับล้อไป มาครับโอ้เมื่อกี้มันในนี่ไง คลิปมันตัดโอ้โหโคตรเสียดายเลยเพื่อนผมบอกตรง มันก็ไม่ต่อเนื่องไงเพื่อน ถูกป่ะ เดี๋ยวแป๊บนึงเพื่อนผม เดี๋ยว ผมมาเจอหน้าผาหน้าผาง โอเคครับผมได้ยินเสียงเพื่อนนักท่องเที่ยวอยู่ข้างบนนะครับ
ไม่ไม่มีเลยพี่ข้างบนโคตรเหงาอ่ะ
โอเคครับสวัสดีครับ โอ้ข้างบนมีคนปะครับไม่มันอันตรายครับ ข้างบนอันตรายตอนนี้มีคนปะครับ
ไม่มีเลย
โอ้
เหงาจัง
ไม่ น้ำตกชันเถรนะชั้น 4มันไม่ค่อยมีคนกล้าขึ้นมา
ผมว่าจะไปชั้น 10
มันไกล ไงหนึ่งมันไกลอันตราย
ผมปีนคนเดียวไงพี่มันเหงา
มันเหงาคนเดียวมันอันตรายเชื่อผมว่าผมก็ชอบมาคนเดียวเพราะมาชวนใครมามันไม่มากันไง ไอ้เรื่องมันชวนคนมามันไม่มากันมันไกล เนี่ยผมก็ทำ โอเคครับผมโอ้โหมาคนเดียวสุดยอดเลยอ่ะ
ขอให้ปลอดภัยพี่
โอ้โหดีใจที่ได้รู้จักนะครับ
ครับ
เดี๋ยวขอฝากโจ้ยูทูบเบอร์เนี่ยสโอจอจานไม่โทรเว้นวรรคยูผมทำ YouTube เนี่ย
โอเคครับพี่เดี๋ยวผมเข้าไปดู
ครับ สโอจอจานไม่โทรเว้นวรรคยูทูบเบอร์โอ้โหดีใจมากเลยเจอเพื่อนท่องเที่ยวเนี่ยข้างบนตั้งแต่ตรงนี้ไปมันไม่ค่อยมีคนกล้าขึ้นไปหลังจากชั้น 3เมื่อกี้ผมชวนเนี่ยเดี๋ยวลงไปดูชั้น 3มีคนเพียบเลยแต่เขาไม่กล้าขึ้นมากัน เขาไม่ค่อยกล้าขึ้นมากันมันน่ากลัวไง
มันน่ากลัวเกิน ข้างบนมันวิวน่ากลัวพี่
มันน่าวิวมันน่ากลัวโอ้โหหน้าน้ำโคตรน่ากลัวเลย
ผมขึ้นไปมันวังเวงอะพี่ผมเลยลง
ผมมา โอ้โหวังไม่มีคนเลยใช่ป่ะ
ครับ
โอ้โหโอเคนะครับผมฝากดูโจ้เบิร์ดเลยนะ
เจอกันพี่ขอให้ปลอดภัยครับ ครับ
ขอบคุณมากครับ
ครับขอให้ปลอดภัยพี่
โอเคครับเดินทางปลอดครับสวัสดีครับขอบคุณครับ โอเค ล้อไปเพื่อนเนี่ย เพื่อนล้อไปเนี่ยชิวๆไป โอ้โห เนี่ยเมื่อกี้เจอเพื่อนนักท่องเที่ยวก็บอกข้างบนไม่เงียบกิ๊บเลย โอเคแล้วมึงจะกลัวอะไรอ่ะเพื่อนผมมาดีทุกก้าว โจ้ยูเปอร์มาดีทุกก้าวแล้วมึงจะไปกลัวอะไร ถูกก็เพื่อน เนี่ยผมล้อไปเนี่ย ผมมาดีทุกก้าว ผมไม่ประมาทไงเพื่อนเนี่ย ผมล้อมานี่ดีกว่ารองเท้าผมเหมือนจะลื่นว่ะเนี่ยผมล้อนี่มาดีกว่าชิวๆไปเนี่ยจากชั้น 3ไปเนี่ยผมจะบอกให้มันวังเวง มันอันตรายเพื่อน ล้อไปเพื่อนเนี่ยล้อไปเนี่ย แล้วตอนนี้ผมอยู่คนเดียวเพื่อน แล้วผมจะไปกลัวอะไรเพื่อนผมมาดีทุกก้าว โจ้ยูเปอร์มาดีทุกก้าวแล้วผมจะไปกลัวอะไรเพื่อนข้างหลังมีใครป่ะเห็นว่าข้างหลังไม่มีใครนะผาเพื่อน โอเคมาครับล้อไปเนี่ยล้อไป เป้าหมายโจ้ยูเปอร์ผมทำคลิป ผมมั่นใจอยู่แล้วไงผมทำอะไรผมทำจริงไงเพื่อน ก่อนที่ผมจะมาครับผม โอเคโอ้โหมาโอ้น้องมาโอ้โหน้องมาด้วยเหรอ โอ้โหสุดยอด โอเคมีน้องมาด้วยเมื่อกี้ที่เจอไง โอเคครับมาครับผมทำ YouTube ไง โอเคเนี่ยเราก็จะเจอหน้า เนี่ยแอ่งน้ำอีกแอ่งหนึ่งตรงเนี้ยหน้าน้ำก็ลึกนะ ตรงเนี้ยหน้าน้ำลึกนะผมจะบอกให้ เนี่ยตรงนั้นเนี่ยตรงที่น้ำไหลลงมา ตรงนั้นน่ะซอกนั้นน่ะลึกนะทำมันเล่นไปนะ เนี่ยตรงเนี้ยผมจะไปไม่ได้ ผมล้อนี้ไปออกซ้ายไป เนี่ยเดี๋ยวล้อน้ำไปเลยก็ได้ชิวๆไป แต่ผมก็ต้องระวังไงผมถือกล้องไปด้วยไง เนี่ยผมล้อไปเนี่ย เนี่ยล้อไปเพื่อน มาครับมาครับ เฮ้ยแม่งลื่นเห็นไหมเห็นไหมมันลื่นเห็นไหม เห็นไหม ล้อไปเรื่อยๆเนี่ยตรงเนี้ยหน้าน้ำลึกนะมันเป็นหลุมเลยนะตรงเนี้ยเพื่อน โอเคล้อซ้ายไป มาครับมาครับ ชิวๆล้อไป โอ้มีน้องมาด้วย โอเคเมื่อกี้น้องนึกว่าจะกลับแล้ว เมื่อกี้ขึ้นไปถึงชั้นไหนมา
ประมาณชั้น 5แล้วแหละ
เหรอโอ้โห
แล้วมันเงียบเหงาเกิน
ปีนหน้าผาไปเลยเนาะ เดี๋ยวพี่จะไปแค่สี่หลัน waterfall พอแล้วผมทำคลิปอย่างนี้ ผมขึ้นไปไม่ได้แล้ว ผมไม่ปีนไอ้เถาวัลย์ไอ้สายเชือก ไม่เอา ไม่ไปแล้วผมไปแค่สี่หลันนะครับ โอ้ เนี่ยชิวๆไป เนี่ยสวยเพื่อน บรรยากาศโคตรสวยเลย เมื่อกี้คลิปมันตัดไงโหโคตรเสียดายมือผมไปโดนอะไรก็ไม่รู้ตอนผมขึ้นหน้าผามามือผมไปโดนอะไรมันไม่รู้เพื่อน เราคลิปมันตัดไปเมื่อกี้คลิปเมื่อกี้ โคตรเสียดายเลยผมทำคลิป20 นาทีไง แล้วผมก็ไปเรื่อยๆชิวๆไงผมไม่ได้รีบไง แต่นี่คือมือผมไปโดนอะไรก็ไม่รู้ไง มันเลาะไปเนี่ยผมเลาะไปเนี่ย ผมเลาะไปเรื่อยๆเนี่ย สเต็ปมอเตอร์เวย์โจ้ไง เดี๋ยวเลาะไป เดี๋ยวน้องขึ้นนำไปก่อนก็ได้เพราะพี่ไปเรื่อยๆพี่ไปเรื่อยๆไงพี่ไม่ได้รีบไงเพราะพี่ทำ
ก็เรื่อยๆนะ
YouTube ให้เพื่อนดูไปไง
ถ้ามีที่มันยังไม่
มันเร็วมากไม่ได้ไง ผมเร็วไม่ได้ผมก็เลาะไป ชิวๆไปคุยกับเพื่อนไปด้วยไง ให้เพื่อนดูบรรยากาศนู่นนี่นั่น เนี่ย เธอเสียง waterfall สวยจริงหน้าน้ำไม่ค่อยมีคนมาผมบอกตรงเลยเพื่อนเพราะอะไรรู้ป่ะเพราะมันอันตราย มันอันตรายมากเลย มันน่ากลัวหลังจากชั้น3มาเนี่ยโหผมเจอแล้วเห็นไหม เนี่ยสี่หลัน waterfall เพื่อนหน้าผมอีกประมาณ15 นาที เนี่ยผมเลาะไปเรื่อยๆ เนี่ยสวย สวยมากเพื่อน ผมแนะนำเพื่อนชลบุรีมาครับ น้ำตกชันตาเถร ตำบลบางพระอำเภอศรีราชาจังหวัดชลบุรี มาครับโจ้ยูทูปเปอร์ เนี่ยตอนนี้ผมโคตรเหนื่อยเลย ผมเหนื่อย เมื่อกี้แวะเล่นน้ำชั้น3ไงเนี่ยเจอน้องอีกคนนึงโอเคมาครับ ผมไปเรื่อยๆนะเพื่อนนะ เดี๋ยวแวะเข้าไปดู YouTube เลยนะเป็นเพื่อนกันนะ โอเค เนี่ยเหมือนเดิมผมขึ้นมาก้อนหินก้อนนี้ เนี่ย เหมือนเดิมเพื่อน ผมมีที่เหยียบอยู่นิดเดียวเพื่อน เนี่ยผมจะเลาะอย่างเงี้ยมาประจำเลยผมจะชอบมาอย่างเงี้ยผมชอบมาแบบเนี้ยเพื่อนเนี่ยผมเลาะมาเนี่ยที่เหยียบมีนิดเดียวมันดีดตัวมานี่ไง เนี่ยผมเลาะมาเนี่ย ชิวๆน้องเขาก็โดดมา เขามีกำลังก็โดดมาได้ไงเนี่ยตรงนี้ก็ลึกนะ ตรงนี้นะน้ำก็ลึกเนี่ยเพื่อน เนี่ย คราวที่แล้วมาเนี่ยตรงเนี้ยเอว ขนาดยืนมาแถวนี้เอวเนี่ยน้ำคราวที่แล้วเดือนที่แล้วน้ำเยอะ เดือนที่แล้วน่ากลัว ไอเดือนนี้ไม่เท่าไหร่ชิวๆเห็นไหมเนี่ยตอนเนี้ย เดือนที่แล้วกับเดือนนี้มันต่างกันเยอะเลยเพื่อนเห็นไหม เห็นไหม น้ำตกสนเถียรที่หน้าน้ำอ่ะหน้าน้ำมันสวยจริงแต่มันอันตราย โอเคล้อไปเพื่อนเนี่ยน้องก็ไปทางนู้นเดี๋ยวผมล้อทางนี้เพื่อน มาครับมาครับ มาครับ สนเถียร waterfall เนี่ยล้อไปเพื่อนเนี่ยตรงนี้มีอะไรวะต้องคอยมองนะเพื่อนแมงใต้ก้อนหินก้อนใหญ่อย่างเงี้ยแล้วขนาดนี้ต้องคอยมองไง ทำไปเล่นไปนะเพื่อน เนี่ยต้องมองนะ ล้อไปเพื่อนเนี่ย ชิวๆไปเนี่ยก้มหน้าก้มตาเดินงานเข้านะเพื่อน ยังไงเราก็ต้องมองไว้ก่อนแม่งมีอะไรเอาวะในรูอ่ะ แต่โจ้ยูเปอร์มาดี เนี่ยเลาะไปเพื่อนเดี๋ยวแป๊บนึงนะ ผมเกาะนี่ไปเนี่ยเห็นป่ะเพื่อนเป็นหน้าผาเพื่อน ผมเลาะหน้าผาขึ้นไปเนี่ยเพื่อน นี่ไงเลาะมาเนี่ย ชิวๆไปเนี่ยเพื่อนเฮ้ย เจออะไรวะ เจอตัวอะไรวะเมื่อกี้ เจอแมงป่องนี่หว่า เมื่อกี้เจอแมงป่องนี่หว่า โอเคผมมาที่ลูกก้าวครับ รักจริงเพื่อน เนี่ย ผมมาแล้วเนี่ยน้องเขามาเมื่อกี้เขามาทางนั้น โอเคเลาะไป เนี่ยตรงเนี้ยหน้าน้ำโคตรสวยเลยน้อง ตรงเนี้ยเขาเรียกหน้าผาสะเก็ดน้ำเดี๋ยวซูมให้เพื่อนดูเพื่อน เนี่ยตรงเนี้ยหน้าน้ำอ่ะ หน้าน้ำน้ำมันไหลลงมาเห็นป่ะมันเป็นแง่ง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 น้ำไหลลงมาแล้วมันก็เพิ่มขึ้นมาคราวที่แล้วผมมาโคตรสวยเลยวันนี้ไม่ค่อยสวยเท่าไหร่เพื่อน คราวที่แล้วมายังกระเพื่อมขึ้นมาแบบนี้เลย เนี่ยน้ำลงมาเต็มเลยนะเห็นไหมแล้วมันกระทบกับแง่งหินไงมันกระทบกับแง่งหินปุ๊บปุ๊บปุ๊บแล้วมันน้ำดีดขึ้นมาโคตรสวยเลย
ชั้น 10อีกไกลไหมเนี่ย
โอเคไม่ พี่ ไปถึงแค่เนี่ยสี่หลันเวอร์ฟอนเองข้างบนไม่ไหวเขาไม่แนะนำให้ขึ้นไปมันอันตรายเขาเคยเจอนี่กันไงเจอแขกไม่ได้รับเชิญ พี่ป่าไม้เขาไม่แนะนำให้ขึ้นไปเพราะมันมีแขกไม่ได้รับเชิญ ผมไม่ได้เพื่อนกลัวนะแต่ก็พูดเรื่องจริงไง ข้างบนมีนะ แต่ผมไม่ขึ้นไปถึงขนาดนั้นไง โอเค ล้อไปเนี่ยเพื่อนเนี่ย ผมล้อไปเนี่ยหน้าผาสะเก็ดน้ำเพื่อนเนี่ยผมล้อไปเนี่ย โอเคล้อไปครับ ต่อไปเพื่อน เนี่ยหน้าผาสะเก็ดน้ำน้องขึ้นไปก่อนไปเพราะพี่ทำ YouTube มันในนี่พี่ไปเร็วไม่ได้ พี่จะล้อไปเรื่อยๆ ทำ YouTube ให้เพื่อนดูเนี่ยเห็นนะเจอน้องน้องขึ้นไปแล้ว เนี่ยเมื่อกี้เจอน้องน้องจะกลับแล้วน้องขึ้นมาต่อ โอเคมาเป็นเพื่อนกัน โอเคเนี่ยเพื่อนหน้าผาสะเก็ดน้ำครับ ข้างหลังมีใครเหรอวะ โอ้ข้างหลังแม่งไม่มีใครเลยวะมันไกลเพื่อนชันเสนมรฟอนเนี่ย ผมจะบอกให้มันไกลแล้วอันตรายเนี่ยล้อนี่ไปเนี่ยล้อไปเนี่ย ล้อเนี่ยเกาะหน้าผาไปเนี่ยเพื่อน เนี่ย เกาะหน้าผาไปเพื่อนเดี๋ยวปั๊มนึงนะ เนี่ยเกาะล้อไปเนี่ย เกาะล้อไปเนี่ยดีดตัวขึ้นมาเนี่ยเพื่อน เห็นไหม มันไม่ได้มาง่ายๆนะเพื่อนนะ ทำมันเล่นไปนะ มันอันตรายเพื่อน เดี๋ยวแป๊บนึงนะ เดี๋ยวแป๊บนึงผมไม่ถนัดว่ะ เดี๋ยวแป๊บนึงแป๊บนึงเพื่อน แป๊บนึงเพื่อน เดี๋ยวแป๊บนึงเพื่อน เดี๋ยวล้อดีๆก่อน ก่อนเนียนๆก่อนเพื่อน ดีดตัวไงเห็นไหมจะดีดตัวขึ้นมานี่ไง นี่ไงเพื่อนนี่ไงเพื่อนเดี๋ยวแป๊บ นี่ไง นี่ไงเพื่อน นี่ไงเพื่อน เลาะมาเพื่อน โอเค โอเค นี่ไงเพื่อน ประมาทไม่ได้เพื่อนมันเป็นหน้าผา มันเป็นหน้าผาเพื่อน โอ้โห สุดยอด ฉันเห็น waterfall มันอันตราย ผมบอกให้ หน้าน้ำมันสวยจริงแต่มันอันตรายมาก คราวที่แล้วน้ำโคตรเยอะเลย เดี๋ยวถึงจะล้อไปเพื่อน ตรงเนี้ยคราวที่แล้ว ประมาณท้อง วันนี้แม่งเท่าไหร่ก็ไม่รู้เนี่ย เนี่ยตอนนี้ประมาณเอว คราวที่แล้วแม่งผมมาพุงเลยนะตรงเนี้ย ล้อไปเนี่ย Step Waterway โจ้ยูทูปเปอร์ โอเคมาครับ ชันเถร waterfall เพื่อน ข้างบนสวยมากล้อไปเพื่อน โอเค มาครับมาครับ รักจริงเพื่อน ชันเถร waterfall เป็นไงอะ เพื่อน ธรรมชาติ สวยมากเพื่อน คนรักธรรมชาติคนรักโจ้ยูทูปเปอร์ตามผมมา รักจริงเพื่อนโจ้ยูทูปเปอร์ ความสุขบวกการท้าทายและการผจญภัย Happiness Challenge มาเจอโจ้ยูทูปเปอร์เพื่อน สี่หลัน waterfall เพื่อน เป็นไงเพื่อนโคตรสวยเลยป่ะ สุดๆไปเลย โอเคมาครับมาครับ โอเคเพื่อนข้างหลังไม่มีใคร โอเคครับมาครับ เพื่อนอย่าทิ้งกันนะ เรามาด้วยกันเดี๋ยวผมจัดให้เลย อีก3 นาทีครับที่ สี่หลัน waterfall มาครับ โอเคครับโอ้ผมเหนื่อยแล้วเพื่อนเนี่ย ล้อไปเพื่อนชิวๆไป ผมเหนื่อยเพื่อน ผมหอบเลยเพื่อน ไม่ต้องรีบนะเพื่อนนะ มันลื่นได้ไงเพื่อนเนี่ยนั่นเป็นหน้าผานะมันเกาะขึ้นมามันลื่น เนี่ยผมต้องเกาะนี่มาเพื่อนเนี่ยผมเกาะขึ้นมา เกาะขึ้นมาเพื่อน เกาะขึ้นมาดีดตัวเนี่ย ขึ้นมาทีละก้าว มั่นใจทุกก้าวเหมือนเดิมเพื่อน นี่ไง เดี๋ยวออกขวาดีกว่าวะ ขวามาเนี่ยเพื่อน ชิวๆไป ชิว waterfall โอ้โห โคตรสวยเพื่อน แต่วันนี้มันไม่สวยเหมือนคราวที่แล้ว เดือนที่แล้วสวยมากเนี่ยตรงนี้ที่ผมมาแม่งน้ำเต็มเลยนะเดือนที่แล้วอะ ตอนนี้แม่ง ไม่ค่อยมีน้ำเลยเห็นป่ะ เนี่ยล้อไปเพื่อนเนี่ย เนี่ยล้อไปเนี่ย ยังสวยอยู่ ถามว่ายังสวยอยู่เปล่ายังสวยอยู่แต่ไม่สวยมากไง โอเคเพื่อน 3 minutes เพื่อนแป๊บนึงเดี๋ยวจัดให้เลยกับโฟชันเถร waterfall มาครับมาครับ ล้อไปเพื่อน โอ้โห สวยจริง สวยจริงเพื่อนผมซูมให้ดูเพื่อน ผมซูมให้ดูเพื่อน สี่หลัน waterfall เพื่อน น้ำตกชันเถรตำบลบางพระอำเภอศรีราชาจังหวัดชลบุรี ผมลูดลงมาเลยเพื่อน เนี่ยเพื่อน เพื่อน โอเคเพื่อน เนี่ยเพื่อน เพื่อน โจยูทูบเบอร์ ความสุขโบกการท้าทายและการผจญภัย และเป็นเด็ก challenge adventure โจยูทูบเบอร์ มาครับมาครับ กับซีรัน Waterfall เพื่อน โอเคโคตรสวยเพื่อนเดี๋ยวจัดให้ครับ กับโฟ ชันเถน Waterfall มาครับกับโจยูทูบเบอร์ฝากดูคลิปนี้ด้วยครับ คลิป สุดทางรักชันเถนนะครับ กับซีรัน Waterfall โจยูทูบเบอร์ขอบคุณมากครับ โอเคเพื่อน เดี๋ยวแป๊บนึงนะเพื่อนนะไปเรื่อยๆนะผมจะถึงแล้วผมเหนื่อยพอดีเลยเพื่อน โอเค ล้อไปเพื่อนเนี่ยชิวๆมาครับมาครับล้อไป มาครับเพื่อน ล้อไปชิวๆไปเนี่ย ล้อไปเพื่อน โอเคเพื่อนตอนนี้ โจยูทูบเบอร์อยู่ที่ป้ายนะครับ ป้ายนะครับเพื่อน โอเค ซูมออกก่อน โอเคนะครับ เจอป้ายเพื่อน น้ำตกชันเถนชั้นที่4 4 TS for ชันเถน Waterfall ร่วมอนุรักษ์โดยไทยมิตซุยสเปเชียลตี้เคมีคอลโอเคมาครับ รักจริงเพื่อนเหมือนเดิมฮะ วันนี้น้ำเลยเหลือน้อยอ่ะคราวที่แล้วน้ำยังเยอะอยู่เลยนะตรงนี้น้ำลงมาเยอะอยู่ โอเคครับมาครับ แล้วตรงนี้ด้วยเห็นไหม ตรงนี้เหลือเยอะป่ะ ตรงนี้เหลือเยอะไหม เออคราวที่แล้วเยอะไงมันสวยไงคราวที่แล้วตรงนี้สวยมากเลยมันลงมาบานเลยแล้วตรงนี้ก็ลงมาเป็นสะเก็ดน้ำเลย เนี่ย ตรงเนี้ย เนี่ยคราวที่แล้วน้ำพุ่งลงมาบานเลยนะ เนี่ยน้ำพุ่งลงมาบานเลยอ่ะโอ้โหตรงเนี้ยอย่างแรงเลยนะคราวที่แล้วอ่ะ โอเคสุดๆเห็นไหมน้ำเหลือน้อยเห็นไหม เนี่ยไม่เดือนที่แล้วก็เดือนนี้คนละเรื่องเลยมันฝนไม่ตกเห็นไหมเดือนนี้ฝนไม่ตกเลยแล้งไปเลย โอ้โหจบเลย แล้งไปเลยอ่ะ โหแล้งทั้งเดือนเลยอ่ะ เดือนที่แล้วผมมาแม่งยังน้ำยังเยอะอยู่เลยอ่ะ ดูดิตรงนี้ขึ้นไปมันไอ้นี่ไงมันจะเป็นแอ่งแต่ไม่ลึกหรอก เนี่ยเดี๋ยวขึ้นไปนั่งเล่นตรงนี้ได้ มันไม่นี่ไงมันไม่ค่อยมีคนกล้าขึ้นมากันถ้าช่วงหน้าน้ำนะไม่มีใครกล้าขึ้นมากันอันตรายเนี่ยตรงนี้มีน้ำเยอะเนี่ยเส้นทางมันไปมันเลยอันตรายไงเนี่ยตรงนี้น้ำแม่งลงมาบานตรงนี้แม่งลงมาบานมันเลยไม่มันอันตรายไม่ค่อยมีคนกล้าขึ้นมากัน อันตรายบอกตรงเลย เนี่ยสี่ด่านมอเตอร์ฟอนเพื่อน จัดให้น้องก็ขึ้นเนี่ยน้องขึ้นไปเนี่ยน้องขึ้นไปเจอน้องโอ้โหโคตรดีใจเลยว่ะ สุดๆไปเลย เนี่ยเพื่อนผมล้อขึ้นไปเนี่ยล้อขึ้นไปเกาะขึ้นมาเนี่ยเกาะขึ้นมาเนี่ย กลัวอะไรโจ้ยูทูบเบอร์ผมไม่ประมาทผมรู้ไง ผมมาแต่ผมไม่ประมาทผมไม่ได้ act นะเพื่อนนะ act นี่จบเลยนะเพื่อนนะ เนี่ยล้อไปเนี่ยเพื่อน เนี่ยล้อไปเพื่อนเนี่ย สุดๆไปเลยเพื่อนเนี่ยเห็นไหม มาครับมาครับเนี่ย ฮะเพื่อนหน้าผา สี่ด่านวรพรเพื่อน เห็นไหม เนี่ยมาครับ เนี่ยล้อไปเนี่ยเพื่อน เดี๋ยวแป๊บนึงผมซูมให้เพื่อนดูก่อนเนี่ยตรงเนี้ยมุมนี้ก็โคตรสวยเลย โอเค มาครับเพื่อน สี่หลาน Waterfall เพื่อน เนี่ยตรงเนี้ยเพื่อนผมจะเล่าให้ฟัง ตรงเนี้ยโจ้ยูทูปเปอร์ ผมเคยขึ้นไปยืนตรงเนี้ยเห็นนะเพื่อนเห็นเนินตรงนี้ป่ะผมล้อตรงนี้ไปเพื่อนเนี่ยผมเดินขึ้นไปเนี่ยผมล้อขึ้นไปตึ๊ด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 เนี่ยล้อขึ้นไปเนี่ยล้อขึ้นไปเข้าซอกนะผมล้อไปทางน้ำเนี่ยแล้วเข้าซอกนั้นเห็นป่ะซอกเล็กๆปีนขึ้นไปเพื่อนหน้าน้ำโคตรอันตรายเลยผมเคยขึ้นไปผมไปยืนบนนู้นนะเพื่อนน้ำกระแทกหน้าผมมาแล้วเพื่อนโคตรสุด สวยจริงเพื่อนแต่ผมไม่แนะนำให้เพื่อนขึ้นไปโคตรอันตรายเพื่อนอันนี้ผมเล่าให้เพื่อนฟังนะ สวยจริงเพื่อน ผมเคยขึ้นไปน้ำกระแทกหน้าผมมาแล้วขอบคุณมากครับ รักจริงเพื่อน ชันเถน Waterfall สวยมากเพื่อน ข้างหลังมีใครมา โอเคครับข้างหลังมีใครมา ข้างหลังมีใครมาเหมือนได้ยินเสียงใครอะน้อง พี่เหมือนได้ยินเสียงคนว่ะ โอเคน้องมันมีคนขึ้นมาโอ้โหโคตรดีใจเลยว่ะได้ยินเสียงคนเมื่อกี้มาได้ยินเสียงจริงว่ะใช่ใช่โอเคมาครับมาครับโอ้โหได้ยินเสียงคนมาข้างหลังโอ้โหสุดยอดเลย โอเคมาครับมาครับ รักจริงเพื่อน โอเคมาครับมาครับ มาครับขึ้นมาครับ โอ้โหสุดยอด มาครับขึ้นมาครับ โอ้โหสวยจัด มาครับมาครับ โอ้สวยจริง ฉันเห็น waterfall ตอนนี้มีเพื่อนโจ้เบอร์ตามขึ้นมาแล้วนะครับเมื่อกี้ผมชวนขึ้นมาโอ้โหผมนึกว่าเขาไม่ขึ้นมาผมโคตรดีใจเลยเพื่อน ฉันเห็น waterfall โอ้โหเป็นที่รู้จักของคนทั่วโลกแล้วเพื่อนสเต็ปโจ้ยูทูบเปอร์ครับขอบคุณมากครับกับโจ้ยูทูบเปอร์ตามโจ้ยูทูบเปอร์มาทุกก้าวเลยเพื่อนรักจริงครับผม